ลงทรงแล้วนะลงทรง ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง ไอ้แดงก็แล้ว เบาๆเบาๆ
เอาละเอาละเอาละ
เอา
นี่นี่ตั้งหลักได้เจ้ามันรอดปลอดภัยละถ้ามันเจ้ามาเฮ้ยตบเนี่ย
ไหลเรื่อยๆ
หันไล่มาหันไล่มาแง่มันหรอ
มันต้องมีแลบกันห้อง ครับแดงมาแล้วครับ วันนี้หมื่นนะวันนี้ <coughs> แบงค์มาแล้วแบงค์ แบงค์ท่าล้วงแล้ว แบงค์แบงค์ขวาแล้ว
เออใหญ่ใหญ่แตงใหญ่แตงแตงแตงละ เดี๋ยวมันจะนูด
ใหญ่มาแล้วใหญ่มาแล้วครับ ใหญ่มาแล้วครับ เฮ้ยใช่ป่ะ มันลอยไม่ขี้ดับแบงค์อ่ะ
ดีมันดับที่น้ำมันตัวเนาะ
อืม เฮ้ยอ่อนมากเลย ฮะ มันขี้ดับแต่ว่าแบงค์ อ่า แบงค์แบงค์แบงค์ตาหัว
นั่งอย่างพูดอ่ะ
ฮะ
ตั้งอย่าง
ตั้งอย่าง เออตั้งว้าวไปเลย
เหรอ
ว้าว
เป็นยัง
มาวะ
อืมตั้งว้าว
แล้วอีเขาอย่างไรต้องไปแก้มันหรอ
ผมคงประดังครับ
ตั้ง ตั้งแล้วมันเป็นธรรมดาของมันกะ
ธรรมดา
อย่างดังว้าว
เป็นยัง ผมคงประดังฮะ
เลย <laughs> โมสูเหนียวสเลบเลย เมื่อไหรเมื่อไร เออลง ครับทยอยมาแล้วครับ หนังหมูครับหนังหมู ปากคุณมาแล้วปากคุณ เปิดแห้งได้ครับตอนนี้เปิดแห้งได้ครับ มาแล้ว อ่าขวางกันมาครับเอาครับขวางกันมาแล้ว แบงค์หน้าตัวยิ้มยิ้มเอา ปั๊มเนอะ ปั๊มเป็นช่วงอ่ะแบงค์ ปั๊มกับปุ่มปุ่ม ไป ขอบคุณแล้วครับ
มันเสียจังหวะวะเขาขึ้นมาแล้วเขาเดินก็เลย
สัมภาค่าไล่แดง ค่ายมวยสัมภาค่าครับเจ้าของค่ายมวย เฮ้ยมาเร็ว ปั๊มมาอีกปั๊มมา ไปเข้ามาดิ แบ่งมาแบ่งมา ครับ เจ้าของบ้านครับ
แรงกันเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด
แล้วเลยจ้ะ
อันนี้โค้ชไหนครับเนี่ย ฮะโค้ชไหนครับ โค้ช โค้ชกับสไตล์ป่ะ สไตล์
ครับตั้งหนังหมูทั้งนั้นนะครับไปเลยครับ แม่แตง ออกจะออกปลาข้าวหลามครับเลยครับ โอเคนะครับ เอาเจียวเฮ้ย ตอนนี้มันมืดนะมันมืดครับ
ลากกับพี่เนียนยังเลย
เกียร์เกียร์เกียร์เดี๋ยวเอาปั๊มครับเอาหนึ่งสองสามเอาเลย
ดูครับเหมือนขนาดนะครับ
พูดมาพี่อ่ะ พูดจำห้องวะ
เฮ้ยคือว่า
เข้าห้องเหรอ เข้าห้องสร้างเหรอ
เฮ้ย
ไอ้ทอมถ่ายรูปแล้ว
เอาวันนี้นะเก๋แล้วพอเด้อพอยางครับ
เดี๋ยวจำลูกมาสู้ไม่ได้ไหม
เตียวยังเต่าครับเนี่ยเตียวยังเต่าครับ
ตีนนี่มันจะวิทย์อ่ะ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ เตียวยังลูกสเลมแล้วนี่ครับ
กล้าคนเตียวไปแล้ว
ปลาแดงครับ
ถ่ายได้ถ่ายได้
ครับมากูจะไปช่วยครับช่วยปลาใหญ่ครับปลาใหญ่อ่อนอยู่หลุมมั้งครับ
เมื่อกี้อันแมวแซงครับ
ครับแม่ โอ้ โห เจ็บป่ะเจ็บป่ะ ตกของกองดีดิ
กล้องวันนี้ โอ้ย
เจ็บป่ะเจ็บป่ะ เตียวยังสเลมครับ เอาเดี๋ยวช่วยอ๋อไอ้แดงขึ้นแล้วครับ
เอาแดงเอาแดงก่อนเอาแดงก่อนครับ
ลายเดียวเว้ย
ลงยูเลย โอเคมันไปมันยูเลยรถไปจ้ะ ลงยูเลย
นี่เคยรู้อ่ะอยู่พี่
เอา ไอ้เกียร์เลยไอ้เกียร์ ไป
ไป
มันมาแล้วมันหลังอ่ะ
ไป
ยูกัน
เงา
เล่งให้อ่ะมาแล้ว
แบงค์แล้วครับแบงค์ เหมือนครับลองสาธิตเหมือนขนาดไหน นี่เลย
ไม่ด่านะมืดไปนานเล่นนะ
ครับเหมือนแป๊ะนะครับจะว่าเหมือนเล่นๆนะครับ รถอะไรอย่างขึ้นได้ก็ต้องใส่โซ่เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับดูครับ
อย่าหัวเราะนะครับเห็นคลิปนี้
เปียวยังมาได้นะครับเดี๋ยวนะครับ ฝนตกตัวเองแบบนี้ พวก
ไอ้โม่บอก
ครับ
คนหนึ่งที่หัวเราะอยากจะให้มาเจอ
ครับ ป่าใหญ่เขายังเหี้ยหลุมหมดนะครับนะครับ
จะขึ้นหอมเลย
ป่าใหญ่เขามาแล้วครับขำหมดแล้วครับ อันนี้มันเหมือนนะครับอันนี้มันเหมือนครับป่าใหญ่มดแห้งนะครับเปียปากปูนขึ้นขอม ครับเตียวยังลูกเขาเลิศนะครับ ปากคุณซัดรถป่าใหญ่ขึ้นครับ มันบ่าไปนะครับ หนังหมูขนาดวันนี้ <coughs> ไหลเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ปากคุณจันทร์ป่าใหญ่นะครับ ล้อหมุนอยู่ที่เก่าครับ สุดๆนะครับนี่ เหมือนขนาดนะครับ เหมือนขนาดนะครับวันนี้
โอ้ขึ้นที่หลังทำไม ขึ้นมันจะดีดับอ่ะจ้ะ
คนถึงรอบตอนนี้อ่ะ
นะ
จุกมันจะดีดับอ่ะ
มีคน
รถดำหนีดอกเลย
หลากถึงคนถึงคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับไอ้แดงลงมาแล้วครับเจ้าถิ่นกำลังขึ้นนะครับ เจ้าถิ่นขึ้นสบายสบายนะครับ
ดูความเหมือนที่แตกต่างครับ ความเหมือนที่แตกต่าง
<laughs> ครับเจ้าถิ่นขึ้นมาสบายขนาดครับ ขวางหน่อยครับ ครับเอาขึ้นสบายนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เอาเอาขึ้นมาแล้วครับ อ่า แหมสบายครับเนาะ ครับ ครับพ่อก็รู้ครับข้างกันครับครอบครัวนี่ครับ วันครอบครัว อ่าตัวน้อย ขึ้นได้ก่อนขึ้นได้ก่อน เอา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  ป่าใหญ่เขาบอกไหวแล้วครับป่าใหญ่บอกไหวแล้ว นี่ป่าใหญ่เขา การนะครับนะครับ ขึ้นบอกค่อยไหวนะครับนี่ครับ มันดินหนังหมูแล้วครับ ก็ติดส้นตีนผมนะครับปอดโทษนะครับ ป่าใหญ่บอกไหวแล้วป่าใหญ่ ไอ้คุณมาแล้วคุณ จอไฟฟ้าครับ ไอ้คุณมาแล้ว สองนิ้วสองนิ้ว นี่เปิด
เราเหรอเราเขาโคตร
ไม่มา ว่าแวะใส่เหล้าโกงกันข้างตานะครับ มีเซเว่นอยู่นี่ร้านนะครับเซเว่น
เซเว่น
ป่าแดงเขา
เซเว่นเซเว่นชมชมชม
เติมน้ำแดงครับ ครับป่าแดงเขาครับจิ๊บจิ๊บอ่ะป่าแดงว่ะ
ปตท
อ่าปตท
ปตท
อ่าเลย
ต้องมาเว้ยอ่ะ ต้องตกมามาเว้ยครับ
ลงมาละ แต่ละกันนะสภาพ
มาเว้ย
สภาพแต่ละกันครับ กันนี่ก็โอ้โห
ลายละ
พอหลังคนขี่ครับหลังคนขี่ครับ เตียวนี่ผมต้องถามครับ ให้หาแฟบขนาด <laughs> ยิ้มแล้ว แต่ละกันครับ น้ำย้อยเลย
ที่บ้านไปต่อที่อาชีพฝ่ายเลย
ที่บ้านไปต้องล้างอาชีพอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นก่อนที่ป่าข้าวโพดนี่แหละครับลัดเข้าไปละ ปะจะโพสต์ปนเนอะแม่แตง อันนี้ล้างไม้ล้างมือครับ พอจะเบรกจะอยู่ก่อน เบรกผมเคยอยู่นะครับ
มีสักหน่อยเหรอครับเนี่ย
เจ้าเปิ้นเดียมปะ
หายไปเลย น้ำมันน้ำมันแตกละ
ไอ้เหี้ย
ตุ๊กูตั้งแท
ไอ้เหี้ยเอ้
เดี๋ยวไปลองเหมือนนะ
เราวันนี้อยู่ที่สะพานวางมิตรภาพไทยลาวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปฟังลาวกันแล้วครับ
แล้วถามว่าตรงนี้ไปไหน
ครับฟังลาว
โอ้
เอานะครับโอ้น้ำป่าครับวันนี้ครับ ครับครับเล่นน้ำอันตรายครับวันนี้น้ำป่าฝนตกทั้งวัน เดี๋ยวเคลื่อนขบวนกันแล้วครับ
อย่างข้าแพ้ตรงนั้นที่เอออยู่ฝั่งกลาง
ไอ้คนของเราล่องแพไปแล้วครับ <laughs> มาแล้วอยู่กลางน้ำแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ เอาอย่ามาถึงลายปุ้นเหรอโอ้ย มาแล้วครับเออใครจะพินคิวต่อไปครับ
อ่ะเดี๋ยว ปาก
ใครเป็นคิวต่อไปครับอ่าห้าบาทจ่ายมาครับ
ห้าบาทเรียบร้อยห้าบาท
เอาถึงลายปุ้นเหรอผมเหรอ
โอ้ลงไปลงไปลงไป ลงมาสองคนได้ปะ
ครับ
เอากำคนไปเดียมเลย
จริงๆเพิ่มเจ้าคนใส่เพื่อเอาครัวใส่อ่ะ
มันโยกเยกเนาะ
ลืมตัวครับนึกว่าเป็นเด็กอยู่ครับตอนนี้
หนีบมือเลย
ตอนนี้นึกว่าเป็นละอ่อนอยู่ครับ
กินหน้าที่แหละ
ไอ้ธงล่องมาแล้วครับ บ๊ายบายครับ
บาย
บ๊ายบายครับ
พรุ่งนี้เจอกัน
เพิ่งกันวันนึงมาบัดได้เลยมึง
ส่ง
สาวนี่ก็ไม่ได้นะ
วันนี้ส่งไอ้ธงพิกบ้านนะครับ ครับ
เอาเอาเอากล้องผมถ่ายครับมั้ง
ครับครับดูน้ำแห้งไหมครับดูสายสลิง ห้อยอยู่บนครับฟอบฟอบฟอบ
เลื่อนเลื่อนเลื่อนหน้ากล้องลง
อ่า
เลื่อนลง
โชว์อยู่ครับโชว์อยู่ครับ
กด ลงเลย กดลงเลย
ความสูงประมาณหมื่นฟีตนะครับ
สไลด์สไลด์
อันนี้ก็
สไลด์
เก้งฮอกำลังรอนะครับ
สไลด์ลงรูปอ่ะ
เก้งฮอรอคลิปปิ๊กบ้างนะครับแบบนี้ครับ
เอากล้วยใส่ให้กับไป
เก้งฮอรอติดเปิดรอนะครับแบบนี้จะเมื่อบ้านกัน มันจะโหลยาว
เอาตั้งข้างน้ำเลยเหรอ
แบงค์ท่ารั้วครับวันนี้
ไหลน้ำหรอกจ้าง
เตียวแบงค์ท่ารั้วไปเลยแล้วครับ
เดี๋ยวไปล้างในกับ
เจ๊น้ำครับเดี๋ยวครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงปลายทางครับ เราจะพลิกบ้านกันแล้วครับ รถเรือรถขึ้นชั้นเรือครับวันนี้ครับ รถกันไป ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงปลายครับเกือบเจ็ดโมง แบบขี่แบบสบายสบายครับวันนี้ เบาๆ จิ๊บจิ๊บครับวันนี้จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บหนังหมูจิ๊บจิ๊บเขาเนี่ยครับ อ๋อก็ ของหนุ่มเปลี่ยนชุด ใส่ชุดพร้อมเตะบอลแล้วครับ ใส่ชุดพร้อมเตะบอลต่อนะครับนะครับเดี๋ยวลุยฟุตซอลต่อ <laughs> แบงค์ท่ารั้วแบงค์ท่ารั้ว
ต้องถ่ายขาด้วยอ่ะซีดหมดละ
ติดเพื่อนเยอะนะครับนะครับ
มารถมา
ครับรถต่อไปรถต่อไปครับรถป่าครับ ไม่ป่า
ครับผมครับพี่หนาป่ะ
ให้โทรขึ้นเรือครับ
อ่าย่างผมนั้นเดี๋ยวจะเอาครับ
ขี่ขึ้นเลยนะครับ